กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้องแหล่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับน้องแหล่มื้อนี้กะ ทางน้องแหล่ก็แวะมาทางเตาถ่านพ่อแม่พี่น้อง กะเห็นเพิ่นซุมแซวอยู่พ่อแม่พี่น้อง โดยกะจักเพิ่นเฮ็ดหยังกัน กะสิย่างเข้าไปหาทางเพิ่นกันเลยพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องแหล่กะย่างมาเปิดคลิปอยู่พี้พ่อแม่พี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องแหล่ก็ปรับเป็นกล้องหลังที่เรียบร้อยแล้ว ก็สิย่างไปหาทางเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้อง โดย ทางน้องแหล่ก็ย่างมาเปิดคลิปอยู่พี้พ่อแม่พี่น้อง ผู้จักเพิ่นเฮ็ดพีสัง แบบซุมแซวอยู่ บักหลายๆ คนพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเด้อ สบายดี
บ่สบายดีปานใดละ ตีข้าวก็แดด มื้อนี้ก็แดดแดดอะ เว้าแล้วก็ไม้พาดที่เอาให้อยู่นี่
เอามาตั้งไว้
ก็บ่แล้วปานนั้นแหละ น้องคงจะเฮ็ดอีหยัง
มื้อนี้ก็
เอาไว้ฮะ
มากับพ่อเพิ่นตีข้าวพ่อแม่พี่น้อง ตีข้าวอันซอยปะบนนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง โดย
เฮ้ย เฮ้ย หลานชาย ตี
สบายดีเด้อป้า
สบายดี อันนี้เอาผ้าบัดลงมาใส่อีก มันน้อย
รอผ้าบัดแล้วอยู่
โอ้ย มันไปนี่หากบ่มีนี่ตีนจัก
สบายดี สบายดี มือละบาท มา มา มานี่
ตอนหนึ่งก็มาลาบ
มาเด้อ
หมดไปตอนหนึ่งก็มาลาบ
ตีนดัง มานั่งตีเลยแม่ โอ้ ปะนั่งตีแล้ว ปะนั่งเมื่อยแล้ว ปะนั่งเมื่อยก็เด้อ พักอันเตียงก็ตี
ไปขี่รถมา
เด้น้องๆ แหละ
ไปขี่รถมา
ตีดูเพิ่นน่ะ
เดือด เดือดได้ดิน เดือดได้ดิน ใส่มาดง ใส่เดือด
เห็นเลือดแปลง
ได้ยัง ได้ยังมา ได้ยังมา
พี่เด้อ อันนั้นเขาเบื่ออยู่เฮือนพี่นางพี่ลัน กูบ่ได้มาเด้แตง มาเขาเบื่ออยู่พี่ แกงแม่ล่ะ
ให้
ปกติไปนั่งคอยขี้แขว อ้าวมันเมื่อยแล้วก็นั่งซะก่อนล่ะเขาเบื่อก็อยู่พี่
ปะนาง
ฮะ
น้องเคยจะเอาบอลมา
เออเอาบอลกับมาพี่เด้อกองเข่าอยู่พี่มาตีเข่า
โอ้ยเจ้านี้แม่นเว่าร้ายเนาะ
บ่ตีเข่าบ่เมื่อเด้อมื้อนี้ มวยก็เอิ้นเนาะ
เอิ้นไผ
น้องเคยคอยได้หะ
ไปตีมัน
บัดป้าบ่ปากก็ว่าป้าบ่ปากบัดป้าปากก็ว่าป้าปากที่เฮ็ดได้ใดน่ะเอาได้ใดแน่
ปากหลายโพด
เออตายมันนี่
ปากหลายโพด
มันเปลี่ยนน้องแหละทำไมพี่น้อง
ให้เว้านำแน่
มันแยงหอมเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มัน
ว่ายัง
มันได้ต่อแยง
ปะนางไงเนาะบอกให้ปตีข่าวไว้อย่างเบิ่งว้า
มันท่วงออกมาพี่
ก็เมื่อยเลยได้นี่
โอ้ ย
นั่งเพราะว่าเลยได้นี่นะ
จับผาบัตร
โอ้ย
นั่งบรรยายก้อนแล้วหนึ่งเนาะ
เออนั่งพยากรณ์เลย
บริพยากรณ์ลายมือแล้ว
แมน
ช่วงนี้กับบรรยากาศร้อน
มื้อนี้ก็บรรยากาศฮ้อนมื้อนี้หัน
บรรยากาศอากาศ
คนเฒ่าขึ้นรถกาเด้ล่มอึกกระทึกอยู่กุญแจกะเหีย
บรรยากาศทอดอบเอา
โอ้ที่โตที่ใครห้องพี่ห้องวะจ๊ะ
จุดตี้เลื่อยแล้วผลนั่นแถวออกอยู่นี่
บรรยากาศก็อบเอาเนาะมื้อนี้เนาะ
เออบรรยากาศก็อบเอาเมื่อยก็เมื่อย
เอาเป็นลูกไผ่
อ่ะสองคนนี่แหละผู้ได้ผ่านตากรรมการก่อนกับผู้นั้นเป็นลูกไผ่ปะนาง
เจ้าที่ถึงหนาปะนาง ไอ้เจิดก็มาตีซอยแม่
<laughs> เจิดมาสอนนะเจิดนี่ผู้สาวตีเข่านี่
โอ้ ย เป็นผู้
เออ
คอยที่ตีเขานี่
ก็พาดแห้งๆนี่ ตุ้มลงเออเห็ดคือบ่ได้กิน นั่นละ
โอ้ยให้เป็นตะยาน
จังสั่นละนั่นโอ้จังสั่นละเอา
มันโค้งเราเห็น จะบอกว่าใช้ซอย
ตีเขาหันละ
บ่มองถูกขอยานพวก ขอยาน
มันจึงบดีด เอามานี่อันอาหารก็น่าเลยคิดพลาดนะแขนเจ้า
มึงเราตีก่อน อ๋อ
มา
ผม
ไฟลอยโค้งเราเห็น
เป็นบ้าละ อันนั้นก็
เบิ่งเราผ่านกับพ่อ ออกให้งานร้านช้อน
อเดมือพะเลเพ
กินเนื้อมันนี่นะ ได้ยินบอก
มากอกกันทำไมเท่าใครเลย
ยินมาเลย มาข่อยมาเอาปตีเข่าก่อน มันเปิดแล้วแต่บ่เคยใช้มา
ไม่นะเปิดแล้วอย่างมมาหลายมันก็มีเสียงซอดๆแช่ๆแล้ววะ
นะ
เออ เน็บไปหันแล้วก็อันนั้น
มาหน้ามาตีมา
อันที่เว้าไปกับพ่อแม่พี่น้องได้ยินอยู่
สลัดสลัดสลัดกับพาดคู่ลง
บอก
ใช้น่าจะนั่งมึงฮะ
อ้าว โอ้เป็นลูกไผ่ค่ะ
เออที่เป็นลูกไผ่ก็เอาดีๆ
ได้
ที่ความหมายให้ได้อ้ายก็มาแล้วให้อ้ายสอนเบิ้งแหละโคมกับ
สบายดีกล้องนี่
ไป
นี่มันอันนั้นเด้อ มาแล้วเลยมันทอง
ทางเพิ่นละตีเพิ่นเปลี่ยนพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ทางแหละบ่มีใหม่ตี
สลังบ่ล่ะ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมาเห็นว่า
น้อยคือเสยเด้
ขนาดลูกชายเขาก็ยังเป็นห่วงแม่ปัดให้ลอยๆอยู่
แต่ทุกปันนั่นจ้ะเอ้ยปัน นั่นบอกพี่ตีมันปัน เจ้าพาของเราเขาเรียกว่า
ก็ยังว่าละเบิ้งอ่ะ
เอาเห็นบ่เป็นพี่นี่ฮะ
ผู้อ้ายก็เบิ้งก็เบิ้งซื่อๆเนาะ
ยักไอ้ภาษาอีหยัง
จักอ้ายภาษาหยัง
ภาษาอังกฤษ
นี่เห็นไหมนี่ตัวย่าง
ภาษาเกาหลี
นี่เอาตัวย่างขึ้นมาสิเอา
ตีเลยป่ะบัด
เออ
มาเจ้า นอนแล้ว
ตีเบิ้งอันนี้
เอามาเบิ่งนี่นี่ง่าย
ปาดเบิ้งอันนี้
เย็นได้กินแล้วมันแหลก
พาด
ปวด
จะไปสิล่ะ เออสลัด
โอ้น้ำหอมนะเออเตอ
น้ำบ่อาบ
น้ำบ่อาบฉี่ใส่ซื่อ ได้บ่ละคิด
โอ้ละตีก็แห้งอยู่เด้อเจิด ละตีก็แห้งอยู่เด้อ
ปวยปบไปเลย
ของเฮาคือซ่า
มาดูป่านี่ สบายใจเอา
นั่นก็นาวแบบนั้นมาเอ้ย
เนี่ยเมื่อก็อาบน้ำให้มันร้อน
สบายไป ตีข่าวยามค่ำพี่น้อง
ได้ตีเขาเมื่อก่อนบ่ได้กินอบมาเด้อ
ให้ตกมาให้กิน
เออ
แม่เฒ่า
เตี้ยเตี้ย ทอดอ่อนมันหน่อยเตี้ย หัวนะย่างจะบ่มีแห้ง
เออช่วยกัน
อ้าวบอกว่าตีเนาะตีตลอด
เออฟาดเลย
มันขึ้นกับบ่แล้วแล้วตีแบบนั้น
เอาไว้ให้ลาที่สนุก
มาลองดูติ
พอ มาเหือออกค่ะไอ้
ปวดแม่ไพ่นะ
ให้ประคงเลยนี่นะ เอาไหม ให้มึง
ปนางเพิ่นเอาผ้าบัดมาห้องเนาะตอนนี้กะเพราะว่าเฮาตีแล้วมันเสียนั่นนะ มันเต้นไปหอดฝุ่นเนาะ
เขาเต้นเขาเต้นโยโย
เขาเต้นก็เต้นไปนะ
ไม่เห็นว่าเขาเต้น ยังอารมณ์บ่ทันเบิดเด้ ลงเบิดกา
เอาเฮ็ดอีสังอะนะ
ทางไอ้ทงมันมาเปลี่ยนบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง
น้องสนุกมากเป็นไม่ห่างเลย
ลามตลอด
คักคัก ฮะ เออสลันนะสั่นล่ะ นั่น อันนี้ก็อันนี้อีกแหละ
ตลาดสองเสือเลย อ้าว โย่
โอ้
จนโดดเอาไป ต่างหมด
สั่นหมดเลยยังก็สั่นไปเบิดเลยวะ
ฮะ
ผ่านไปเบิดเลยเนาะ
สั่นไปเบิดเลย
แต่ข้ามาสั่นไปหมดเลยอีหยังเงินหมดเลย
เบิด
อ๋อติดตัวมันค่ำพี่น้องเนาะ
เฮ้ย ไอ้ใหญ่ว่าสลันไปหมดเลยว่ะ
เบิ่ง ปานางเพิ่นกาตีเนาะกินนี่กะตอนนี้แบบ
พริก
ว่าแต่เขาเต้น
มืดเนาะหลายผู้หลายคนมาช่วยกัน
นี่จับไปที่สะกอนนี่จับไปที่แล้วก็
บรรยากาศก็มืดแล้ว
หอนเด้ นี่เออเอามาสิ
เนี่ยไพ่ปนางที่มาออกมา
ไฟมีบ่
นี่
มันก็มืดแล้วเบิ่งบรรยากาศมันค่ำ
เออโขกหัวลง
เป็นยัง
เอาดอกไผ่ออกมาไม่เจอ
ใส่ชุดแล้ว หน่อยก็มา
ซื้อกว่าซื้อซุป
ไอ้ซุก
ไอ้สู้คนรอ
ขอบคุณหลายๆไอ้ซุกบดิบ
ได้ยังกินป้ามื้อนี้ แกงหน่อไม้บ่
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้เพิ่นว่า
มาแต่งแกงหน่อไม้อยู่
ซุกซุกกับ
แกงหน่อไม้ใส่ยังนอ
ไทยมีทางพี่
ซุกแล้วเนาะกินดิบกัน
ฮะ
ปานาง
เลย
ใส่ยังนอแกงหน่อไม้
เบิ่งก่อน
ไอ้ซุกบดิบ
นั่น
เมื่อยบ่เอาทางใดเลยจ้านะ
เมื่อย อยู่พี่ป้า
มันเห็นแต่แขว
คือมันแหล่แท้
พี่น้องเลยเนาะ
ฮะ
ไอ้ซุกได้สาเห็นอยู่บ่ อ๋อเห็นลูกกับแม่ลูกขึ้นสูง
เออ
แข่งกันก่อน ว้าพี่น้องเลยเนาะอันนี้
ลูกกับแม่ได้เนี่ยนะ
ยิงแขวด้วยยิงแขวด้วย
แม่นอยู่บ่ลูกปะนาง คือสูงแท้
แกงหน่อไม้ใส่ยัง
ฮะแกงหน่อไม้ก็ใส่หม้อเลยเนาะบ่ใส่หม้อก็เหี่ยเลยเนาะ
โอ้เสียบ
แม่นแล้ว
ถ้าก็ได้รถเที่ยวคนหนึ่ง
พี่น้องแล้วเนาะแล้วไอ้สมบัติก็มาพาดซอยไอ้ทงน้ำหลายสีหลายคน ปะนางเป็นให้กำลังใจ
แต่ทางน้องแหล่พลาดน้อยเดียวหนึ่งกะเขาเปลี่ยนหมดแหละ
ให้กำลังใจ
โอ้ยเฮาน่ะเป็นผู้หญิงเพิ่นบ่ให้เฮ็ดดอก
นะ
แม่นเฮาบ่แห้งหั้นนะ
ยืนบ่
โอ้เดี๋ยวไปหาไม้ค้อนมาตอกอันนี้อยู่ทำเมื่อยก่อนเด้อ
เลยเป็นจังได๋ป้ามื้อนี้ไปเกี่ยวข้าวเมื่อยบ่
เมื่อยบ่
พวงจอง
เพิ่นก็อันนะ
หาเอาหลายนะหันละ
ขาดเขาเนาะแต่ละคนเลย ว่าตีกำลังสิมือก็เลย
ช่างอันนี้เนาะ
ดมมึงดูบันนี้
เบิ่งเพิ่นก่อน มาซอยเพิ่นผาดจังเล็กจักหน่อยเนาะพี่น้องเหือออกเนี่ย มานั่ง
ฮะ
อย่าเพื่อเห็ดแต่โดนเหือเฮาเต็มหนา
ว้ายเห็นเวียกมันก็เมื่อยได้ล่ะ
มันฮ้อนแบบว่ามันอันนั้นเนาะ
เบิ่งทางคุณออกกำลังกายอ่ะ
ลีนเปิดเสียงดังเลยล่ะ
หลายหลายคนก็ซอยกันก็แล้วไว้
ไอ้สมบัติเพิ่นก็ไปเอานุ่งเสื้อแขนยาวมาแล้วมาพาดเขานำกัน
ป้านี่อันแก้ทีมได้เสียแขนยาวเมื่อคืนนี่ก็เจนว่านั่นเนาะเจนเด้อ
แม่ แกงหน่อไม้มื้อนี้กะป้าเพิ่นเนาะพี่น้องแกงหน่อไม้ยามแลง
ตีมึงดู มันหล่อนบ้าง
ช่วงนี้ก็ประมาณ
มาแต่หาอันมาแต่ค้นเขาแล้วมันนี่ก็เลยเข้าป่าหน่อไม้
หาหน่อไม้อีก
น้องเช้ากับขวดทาน
เลย
ข่อยกับเข้าป่าหน่อไม้
หาหน่อไม้แกง
หามันใหญ่ๆงามๆมาให้นะกว่า
ฮะ
หนาเขาคือจืด
หน่อไม้ยังเจ้าแกงมื้อนี้นะ
หน่อไม้ไหล
งามแล้วมันบ่มัดเนาะ
โอ้
ก็บ่งามเลยมันก็บ่มัด
แกงหน่อไม้ไหล
บ่เห็นจักมือเลยว่าปะนางนี่เนาะ
ไอ้บอกเขาบ่ไปหมัด
ก็ลายมืออยู่ป่าไปซิโน่กะ
งามขึ้นเลยนี่ไปหาบ่าวเซโร่บ่
โอ้ย
<laughs>
จะเบิ่งเอาอยู่แถวๆนั่นแหละ
มันมีบ่ล่ะ
มีหะแหล้วเนาะ
โอ้ย
จากแล้วกี่กระเดือน
เว้นแต่เป็น
เขาบ่ได้เขียน
ต่อกาย
กำ
ชื่อไว้มันก็บ่มีเลย
มาแล้วล่ะ
ยังดอก
เว้นแต่เป็นกำได้เลยนี่ กำกองอีนี่ เว้นเป็นมัดเกิด
เด้ตัวหมัดนะบ่เห็นบ่
อันเด้ตัวเป็นผ่อนก็หลายอยู่ท่านเดี๋ยวลงตลอด
ไปมัดกันดิ ก็บ่นไม่ประมัดเลย
คนสุดท้ายป้าเมื่อยมัดเครือกระมดตอกกระมดแล้วก็มันนี่กะฮุบขึ้นรถแล้วแล้วหิวเข่าก็หิวแล้วเที่ยงแหละ
พลาดมาแรกนี่ก็จักว่าแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่ามันหลายคนเนาะ
ฮะ
ใครก็อยากกินต้มไก่
สตีก็สิอยู่กินต้มไก่บ่
และไก่อันผู้ได้อะไรสิยอมเสียสละไก่มื้อนี้
บ่ ไก่ปะนางบ่
ไก่ปะนางตี
โอ้ยอย่ากินหลายเถอะไก่ปะนางหากินมื้อละโตละโตสิมื้อเลยล่ะ
สิเบิดแล้วติ
พี่น้องเนาะ
กินของลุงแหล่ซะกับของป้าบนซะมื้อนี้เนาะ
ไก่ป้าสิเบิดแล้วติ
โอ้ขอบตาแดงพุ่น
กินของปะนางไรเอาเวียนให้มันออกแม่แพ้ลูกแน่เห็นว่ากะ
ไก่ปลานางมีแต่กระดูก
เนาะ
ตอนขี่รถมาเลยเห็นเห็ดหยังเด้อึกกระทึกก็
เออกับปะนางมีแต่กระดูกเด้
เออ
เลยแวะมาเบิ่ง
หน่อยลงหน่อยลง
พงวิทย์คือกันได้ เออ
ตีทำไม
ไก่ปลานางมีแต่กระดูกตัวน้อยๆเอาตัวใหญ่โลด
เพิ่นเอาไฟอันโซลาร์เซลล์มาใต้
ไม่รู้ เนาะไก่ตีลุงแหล่เนาะมันแซ่บ
ป้าเพิ่น
สลันซะก่อน
โอ้ยสบายดีหรือบ่ป้า
ไม่ได้ยินดอกป้ากะเมาแต่มั่ว
มาแต่หมดอาหาร
ตำตัวหรือตำ
ป้ากะกำลังตำมั่วตำซั่วอยู่
เกือบ
เขามันบ่ฟง
จนค่ำเนาะพี่น้องเอ้ยยามตั้งแต่เว้นๆช่วงนี้ก็แบบนั้นแล้ว
บ่ตัว
เพิ่นเอาเขาอันมาอัดอันนี้เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวมันพุ่งออก
อาเฮ็ดที่สบายใจโลดเอาแห้งซำได้ก็เอาไปโลด ป้าเมื่อยป้านั่งก่อนนั่งพลอยก็เด้อจังหน่อย มื้อนี้ค่ะมื้อนี้บ่ได้พลอยเมื่อยหลายก็เลยบ่ได้พลอยมื้อนี้
บ่ได้พลอยบ่นี่นะ
นอนอยู่ป่า
คนที่ถือติ
สั่นมันตกลงมาเลย
แม่น ก็แม่นแล้วสลัดกิโลหัวสักหัวคอนเนาะ
เลย
โอ้น้องทงนี่ผู้ใดเอาเป็นเมียนี่กะ
ตอนนี้ก็มืดมาแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวน้องอาตี
เอาเป็นเมีย
เออเอาเป็นผัวเนาะ
ก็สิจบคลิปเมื่อก่อนเนาะบัดนี้
บ่ผิด
มืดหลายโดยเดี๋ยวสิจบคลิปก่อนปะนางเนาะสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดย เพิ่นพาดข่าวอยู่ตอนนี้ก็คุกลุงก็มาถ่ายคลิปคือกันเนาะทางนี้สบายดีเด้อเห็นอยู่บ่
สบายดี
อ้อมามืดแท้
บ่เห็นดอกข่อยมืด
มันมืดเนาะพี่น้อง
ข่อยดำ
ว่า
มืด
ค่ำแล้ว มันจนมืดจนค่ำเลยนะ
ข่อยก็มืด
คนกระดำพร้อมเนาะ
ก็เลยผสมประสานเข้ากับมันมืด
วันนี้กะมาพาดข่าวเป็นเล็กจักหน่อยเนาะพาดข่าว
ทางคุณก็เห็ดกินกะงมมืดเยอะ ปลาแดกก็หอย
โดยพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ทางน้องแหล่กะสิขอจบคลิปไปคือกันอีก ทางเพิ่นละตีเพิ่นกะสิเมือแล้วพ่อแม่พี่น้อง โดย จะเว้าหยัง
กล้องงัดกระแจ
ช่องไหนลงก่อนก็เบิ่งช่องมันเลย
ช่องเทียงแต่เทียงแต่เจ้าช่องแบบคือเบิ่งช่องนั้น
ช่องไหน ช่องไหนลงก่อนก็เบิ่งช่องนั้นเลย ช่องไหนลงก่อนก็บ่เห็น เขาบ่ลงเลยก็
เป็นแด่ทงเมื่อยบ่
ทางใดเลยเนาะ
บ่เมื่อย
ละตี
มื้อนี้น้องก็สิขอจบคลิปไปแล้วอ้าย สบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีป้านาง
โดย สบายดี
โดย <laughs> โดยพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องแหล่ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องที่คอยให้กำลังใจ คอยกดไลค์กดแชร์ให้น้องแหล่เด้อ ถ้าน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ก็ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่คอยรับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบ ที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ขอลาไปแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี